เบิ่งจ้า เบิ่งค่ะทุกคน เบิ่งเห็ด เห็ดพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูล่ะ นั่นน่ะ ไป ไปเก็บกันเลยพี่น้อง อย่ารอช้า เดี๋ยวเขาเจ้าสิได้ยิน เก็บอยู่ข้างทางพี่น้อง ย้านเขาเจ้าได้เห็น เว้าดังก็บ่ได้พี่น้อง ย้านเขาเจ้าได้ยิน ย้านเขาเจ้ามาเอานำพี่น้องเอ้ย สองผัวเมียเพิ่นมาจดค่ามิเตอร์ไฟ เพิ่นก็ขี่รถมาจอดใกล้ๆ ข้อยละย้านเพิ่นเห็น หมอบอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียว เก็บ ค่อยเก็บ ค่อยอันนี้เอา ย้านเขาเจ้ามา <laughs> เอานำ บัดใดแท้เขาเจ้าบ่ได้มาเก็บเห็ด เขาเจ้ามาจดค่าไฟ <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวหลายชีวิต เทิงเก็บเทิงฟ้าวพี่น้อง ขามันก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ อันใดจิ้มก็ได้ อันใดบ่จิ้มก็บ่ได้ ฟ้าวเก็บ อันได้ขามันก็งามอยู่ อันใดบ่ได้ก็ขาขาดก็มีพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ ฟ้าวนำแต่เห็ดหลาย บ่เบิ่งฮอดหนามหวาย บัดใดแท้หนามหวายอยู่ต่อหน้า ไคแต่มันบ่เสียบตาพี่น้อง โอ้ย คักหลาย ห่วงนำแต่เห็ดหลาย บ่เห็นหนามหวาย หัวก็มาเห็นหนามหวาย มันเก็บเห็ดแล้ว เบิ่งดูล่ะ คักบ่พุ้นน่ะ